โอ้โห สวัสดียัง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Luxury GN ค่ะ วันนี้อยู่กับยูสุคนสวยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ย คือเดี๋ยวน้ำมาจะออกไปข้างนอกนะคะ ไปแป๊บนึงแหละ ไปซื้ออาหาร โอ้ อาหารให้ยูสุ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมานั่งคุยกันนะจ๊ะ
Five minutes later.
เลือกซื้ออาหารให้น้องแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปไหนต่อ
Fifteen minutes later.
น้ำมาคลินิกนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยคลินิกเป็นคลินิกประจำที่น้ำทำเลเซอร์ขนรักแร้ แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายคลิปค่ะ แต่ให้ดูแค่นี้พอ อ่ะ เขาไม่ให้ถ่าย น้ำก็เลยว่าจะเข้าไปถ่ายให้ดูสักหน่อย เผื่อว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นความรู้ เอ่อ เป็นแนวทางให้กับคนที่ยังไม่เคยมาทำเลเซอร์ขนรักแร้จะแต่บอกเลยนะคะ ทำแล้วมันสบายมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องถอน ไม่ต้องโกนอะ แต่ว่าเดี๋ยวทำเสร็จแล้วอาจจะเข้าบ้านเลย เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะไปไหนนะคะ มาค่ะ กลับมาคุยกันต่อค่ะ คือน้ำจะบอกว่าตอนที่น้ำไปเลเซอร์อ่ะเขาไม่ให้ถ่าย แต่ว่าน้ำอ่ะจริงๆอ่ะน้ำอยากถ่ายให้ดูนะ เหมือนตอนที่น้ำทำคลิปสิวหินน่ะเพื่อเป็นแนวทางให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องขนรักแร้หรือว่ารักแร้ไม่ขาวอะไรอย่างเงี้ย คือน้ำทำอ่ะมันเป็นโปรใช่ปะตอนนี้มันโปรถูกอะตามคลินิกอะอันเนี้ยที่น้ำทำมันประมาณเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท มันทำได้สิบครั้ง แล้วทีเนี้ยรอบวันเนี้ยที่ทำอะคือครั้งที่เจ็ดแล้ว คือก่อนหน้านี้มันควรที่จะไม่ขึ้นแล้ว แต่มันติดช่วงโควิดที่ให้คลินิกปิดไง น้ำก็เลยบอกว่าน้ำจำไม่ได้ว่าเขาอะแนะนำว่าให้โกน ถ้ามันขึ้นให้โกนหรือถอน แต่นึกนึกไปนึกมา เอ๊ะ หรือเขาให้โกนว่ะ ไอเราก็โกนเลย แล้วทีนี้ไปคุยกับคลินิกแล้วทำไมแบบขนรักแร้มันมันขึ้น มันทำไมมันขึ้น เออ ก่อนหน้านี้ไม่มี แต่มันมีมาขึ้นบางๆอะไรอย่างเงี้ย ด้วยเราเราก็ กังวลไงว่า เอ๊ะ โกนหรือถอน สรุปเราก็ไปโกนไง แบบเฟลมากเลยแล้ว ทีนี้คือเขาบอกว่าถ้ามันขึ้นอีกก็ให้ถอนนะคะ แล้วก็นั้นจะมาตอบคำถามอีกคำถามหนึ่งนะคะ มีคนถามมาว่า ช่วงนี้นะคะใส่แมส หน้าเป็นสิวทำยังไงสำหรับตัวน้ำเองนะ น้ำเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะสองอย่างที่น้ำใช้อยู่เป็นประจำนะ เวลาหน้าขึ้นสิวก่อน เวลาหน้าขึ้นสิวตัวนี้ น้ำบอกก่อนนะว่าไม่มีสปอนเซอร์นะคะ แต่ว่าคลิปนี้มันเหมือนเป็นคลิปที่รวม รวมเรื่องราวที่น้ำเจอปัญหามาอย่างน้ำอ่ะหน้าขึ้นสิวเป็นแบบเพราะแมสด้วยใช่ไหมพอใส่น้ำมันอบใช่ไหมน้ำจะใช้นี่เจลอะโลเวล่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น้ำใช้อยู่นะคะ ก่อนที่เราจะใช้เจลอะโลตัวนี้ใช่ไหมเราต้อง cleansing หน้าทำความสะอาดหน้าก่อนนะคะ เพื่อป้องกันสิวอุดตันอะไรต่างๆด้วย ตัวนี้ชื่อว่า Plantnery Yuzu Orange นะคะ First Cleansing Water ก็จะเป็น Cleansing มาในรูปแบบน้ำนะคะ ชื่อยูสุเหมือนเจ้ายูสุนี่เลย คือเขาช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่านะ ที่ตายแล้วเนี่ยให้หลุดออกนะคะ แล้วก็ช่วยให้ผิวหน้ากระจ่างใสขึ้น ผิวดูแบบว่าดูดีขึ้นอ่ะเออแล้วก็จะบอกว่าคือทุกคนอ่ะถ้าเคยดูคลิปของน้ำมาคลิปเก่าที่น้ำเคยทำอ่า laser สิวหินไว้ อันนั้นอ่ะเป็นอะไรที่แบบว่ายังมีรอยรอยแดงรอยด่างดำนะก่อนหน้านี้เพราะว่าด้วยสิวหินของเราเนี่ยเม็ดใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็หลายจุดประมาณ สี่สิบ จุดอะตอนนั้นที่น้ำ laser มานะ แล้วมันก็จะมีรอยอ่าเขาเรียกว่าอะไรรอย laser เป็นรอยแดงรอยด่างดำอะไรพวกเนี้ย ตัวเนี้ยไอ้เจ้า Plantnery เนี่ยเขาช่วยแบบว่าลดเลือนรอยด่างดำรอยแดงอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่บอกว่าคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ เพราะว่าเขาไม่มีน้ำหอม ไม่มีซิลิโคนอ่าแล้วก็ไม่มีพาราเบนนะคะ แล้วก็อะไรอีก ไม่มีสารเปลี่ยนสี เออ ไม่มีสารเปลี่ยนสีด้วย
Okay.
เพราะฉะนั้นคนที่ผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนค่ะ หลังจากที่ใช้มาสักพักแล้วใช่ไหมรู้สึกว่ามันโอเคกับผิวหน้าของเราเดี๋ยวน้ำจะเช็ดให้ดู และที่สำคัญเขามีวิตามินซีแบบที่เข้มข้นเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็หาซื้อง่ายมากๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูขวดเนี้ยเชื่อป่าวว่าร้อยสามสิบเก้าบาท ใช้ได้แบบเป็นเดือนอะคือใช้แบบว่าได้นานมากๆนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเช็ดเนี่ย เดี๋ยวนะ น้ำหยดเยอะเกิน บางทีอะเราหยดแค่นิดเดียวก็แบบเช็ดได้ทั่วแล้วนะคะ นี่ เห็นไหม ออกแล้ว คือพอเช็ดเนี่ยเหมือนกับเขาช่วยบำรุงผิวหน้าไปในตัวด้วยนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเป็น cleansing ทั่วไปอ่ะเหมือนจะแสบหน้าแสบอ่าเขาเรียกว่าอะไร พอเราเช็ดรอบดวงตามันค่อนข้างที่จะแสบใช่ปะแต่อันนี้คือไม่แสบเลย ที่บอกอ่ะราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะ หาซื้อแบบ Shopee Lazada หรือว่า ไลน์ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครสนใจอ่ะเดี๋ยวน้ำอ่ะจะขึ้นไว้ให้นะคะ ว่าซื้อได้ที่ไหนบ้างนะ ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็เขาอ่ะช่วยให้ผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ เหมือนช่วยปรับสีผิวเราอ่ะ เออ แล้วก็เดี๋ยวดูนะ เช็ดแล้วนะคะ คือผิวหน้าดู เดี๋ยวนะให้ดูผิวหน้าน้ำนะ ผิวหน้าจริงๆนะคะ รอยที่มีตรงเนี้ยตอนแรกมันเยอะมากเลยอะตอนนี้คือจางลงแบบเห็นได้ชัดเลย แล้วก็นี่เห็นไหมคะ แผ่นเดียวเมื่อกี้ที่หยดมาแค่นั้นแหละจริงๆแล้วอ่ะใช้แค่นิดเดียวก็เช็ดได้ทั่วหน้าแล้ว ขวดหนึ่งคือใช้ได้นานมาก เช็ดแล้วนะคะ ดู หน้าแบบกริบเลย หวังว่าจะถูกใจสำหรับคนที่กำลังมองหาสกินแคร์หรืออะไรก็ตามที่มาบำรุงผิวหน้านะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเจลอะโลเวล่าก็คือว่านหางจระเข้ใช่ไหม เจ้า Plantnery เนี่ยเขาก็มีส่วนผสมของวิตามินซีพิเศษเข้มข้นจากธรรมชาตินะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ แบบ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาท คือใช้ได้นานมาก คือน้ำมาว้าวตรงนี้แหละที่แบบว่าใช้ได้นานแล้วมันก็ไม่แพ้ที่สำคัญทำให้ผิวกระจ่างใสด้วยนะคะ
Okay.
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้กันจนจบนะคะ ข้อมูลอะไรต่างๆ เดี๋ยวน้ำใส่ไว้ใต้คอมเมนต์ให้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สรุปอันไหนยูสุคะ อันนี้ก็ยูสุ อันนี้ก็ยูสุ